มันรู้สึกว่ามันแตกต่างจากเรียนในโรงเรียนมาก เพราะว่าที่นี่มันดูเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่า เหมือนมันมีเวลาแก้น้อยแล้วทีนี้มันแก้ไม่เสร็จก็เลยได้มาเรียนที่นี่
อ๋อ จะไปส่งเพื่อนนะคะ ก็จะกลับแล้ว เพราะว่าเราต้องมีภารกิจไปทำอีกอะ ทุกคนต้องมีเวลาไปทำเนาะ ก็ຂອບໃຈເນາະ ຂອບໃຈສະຖານທີ່ แล้วก็ขอบใจคนไทย แล้วก็ขอบคุณแผ่นดินไทย ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງນຸ່ນສາວລາວຈ້າ. ມື້ນີ້ນ້ອງນຸ່ນກໍໄດ້ມາໂຮງຮຽນເນາະ แล้วก็ได้เจอเพื่อนที่โรงเรียน ก็เลยรู้จักกันค่ะพี่ๆทุกคน เดี๋ยวจะมาแนะนำให้พี่ๆทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ສະບາຍດີ ຊື່ຫຍັງ ແນະນຳຕົວ.
ชื่ออ้ำค่ะ
ຊື່ອ້ຳ ອາຍຸຈັກປີລະ?
17 ปี
17 ປີ. ໂອ້ ມາຮຽນ ກສນ. ຢູ່ທີ່ປະເທດໃດ? มาจากประเทศไหน
ประเทศไทย
อ๋อ มาจากประเทศไทย อ๋อ ก็คือเป็นคนไทยเลย โอ้ 17 ปี เรียน กศน.
สมมติถ้าเรียนปกติก็จะอยู่ ม.5
อ๋อ อยู่ ม.5 อันนี้คือก็เลยต้องออกมาเรียน กศน. ก็อยู่ ม. อะไรนะ
ม.ต้น มาเรียน ม.ต้น ดูเพื่อเอาวุฒิของ ม.ต้น เพื่อเอาวุฒิ ม.3
อ๋อ เอ้า แล้วแบบทำไมถึงแบบไม่เรียนตามระบบเลย เพราะมันจะได้จบไวๆ
เพราะว่ามันมีเวลาแก้น้อย แล้วทีนี้มันแก้ไม่เสร็จก็เลยได้มาเรียนที่นี่
อ๋อ ก็คือมาเรียนตรงที่นี่อ่ะ มันคือที่ไหนอ่ะที่นี่ หนูไม่รู้อ่ะ
ที่ราม 21
อ๋อ
สถาบันราชภัฏ
ที่ราม 21 สถาบัน พูดยากจัง <laughs> จริง ชื่อแบบชื่อภาษาไทย ชื่อคนไทยอะไรอย่างเงี้ย หนูคิดว่ามันยากมากเลยอะ กว่าจะแบบพูดได้อะไรเงี้ย มันยากมาก ถ้าไม่ใช่คนไทยนี่คือจะพูดยาก
ใช่
เดี๋ยวอันนี้อ่ะ ຊື່นุ่น อายุ 19 ปี เป็นพี่
ใช่
2 ปีแล้ว ต้องเรียกพี่ เพราะว่า ใช่ <laughs> ห่างกันเยอะมาก <laughs> แล้วอันคิดนั้น มาຮຽນຢູ່ທີ່อันสถาบันอะไรวะ ราชภัฏนี้ได้กี่ปีแล้ว
เพิ่งได้เรียนเทอมที่แล้วประมาณครึ่งปี
อ๋อ ก็คือเข้ามาแล้วก็เรียน ม.ต้นเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรามีวุฒิ ป.6 มาแล้ว
อ๋อ มีวุฒิ ป.6 มาแล้ว อ๋อ ก็คือแบบนี้นี่เองเนาะ ถ้าแบบว่าถ้าอยู่ประเทศลาวนะพี่ๆทุกคน ถ้าอยู่ประเทศลาวอะ หนูถามครูแล้วบอกว่าหนูสามารถเอาวุฒิ ม.3 มาเทียบวุฒิการศึกษาได้ไหม แต่ว่าครูบอกว่าต้องแปลเป็นภาษาไทย แต่ว่าวุฒิการศึกษาถ้าประเทศเราอ่ะ มันต้องจบม.4 อ่ะมันถึงจะได้วุฒิการศึกษา อันนี้จบแค่ม.3 เพราะฉะนั้นพี่ก็ได้วุฒิการศึกษาแค่ป.5 แค่นั้นก็เลยไม่เอามาเทียบดีกว่า ก็เลยเรียน
ก็เลยเรียนใหม่
ใช่ก็เลยเรียนใหม่
จะได้เริ่มเรียนรู้ใหม่
ใช่ใช่ <laughs> เห็นที่นี่เขาก็สนุกดีเนาะ
ใช่
มาเรียนปีที่แล้วนี่เป็นจังไดคือแบบเพิ่งมาใหม่อะนะก็เลยบ่ฮู้ว่าเอ้ยเขาเจ้าได้เฮ็ดกิจกรรมหยังแน่อะไรอย่างเงี้ย
สนุก มันรู้สึกว่ามันแตกต่างจากเรียนในโรงเรียนมาก เพราะว่าที่นี่มันดูเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่า เหมือนครูมีอะไรก็คุยกันได้ แต่ว่าสมมติถ้าเราเรียนในโรงเรียนอ่ะ มันมีแบบขอบเขตมากกว่า เพราะว่าบางคนเขา
สวัสดีครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยสัมภาษณ์เหรอคะ
ใช่เพื่อนสัมภาษณ์อยู่ค่ะ
ครูอาณามา
โอ๊ย
สวัสดีค่ะครู
สวัสดีค่ะ
เข้ากล้องได้ด้วยไหมเนี่ย
เฮ้ยโอ้เขามี item
มาแล้ว
โอ้ยครูกลับแล้วลูกเพื่อนครูมารับ
อ๋อได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่อย
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เราติดตามคอนเทนต์
ได้ค่ะ คุณครูน่ารักเนาะครูอาณาจะมาสอนเราในเดือนหน้าเอ้ย
ทั้งเทอม
อาทิตย์หน้าทั้งเทอมเลย
ใช่
อืม
แล้วตอนแรกจะเป็นพี่นิ้ง
อ๋อ
ครูกลับแล้ว มาแป๊บเดียวยังไม่ทันนั่งเลย
เราถามพ่อใส่แหละ
เพื่อนครูหรือแฟนครู
ครูบอกว่าเพื่อน
ไม่แน่
แต่เพื่อนนะไม่แน่นะเหมือนจะไม่ใช่เพื่อน
ใช่ เราคุยถึงเรื่องไหนแล้วนะ อ๋อ เรื่องเรียน ใช่ เพราะว่าบางทีอ่ะ เราเรียนอยู่ที่โรงเรียนบางทีมันเครียดกว่ากันนะ เราเรียนอยู่ที่นี่รู้สึกสนุกกว่า เพราะว่ารู้สึกเหมือนเรียนมา เราเรียนจากโรงเรียนอะมาตั้งแต่อนุบาล 1ยันม.3นี่มาเรียนอันเนี้ยเหมือนอันนี้มันดูเป็นเพื่อนกันมากกว่า ดูมันไม่เครียด ดูถึงมาเรียนแค่วันอาทิตย์ก็ตาม
อ๋อ มันดูไม่เครียดใช่ไหม
ใช่
อุ้ยก็ถือว่าโชคดีนะ ถือว่าน้องนุ่นโชคดีนะที่ได้มาเรียนที่นี่ แล้วก็ได้มาเจอเพื่อนใหม่ ถือว่าโชคดีอยู่ถ้าแบบเราไปเรียนตามระบบแล้วต้องเอาตามระบบใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อมันก็จะเครียด
แต่อันดูถึงเรามาเรียนอันนี้ดูเราก็สามารถเอาวุฒิไปเทียบสอบก็ได้
อ๋อ
เทียบสอบเทียบเข้าเรียนก็ได้
อ๋อ
อันนี้ก็น่าจะเรียนยันจบมปลายม.6
โหอยู่ในห้องเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่
อาจจะอยู่ในห้องเดียวกันนานนานหลายหลายปี
ใช่
<laughs> ก็ดีใจเนาะพี่ๆทุกคนก็คือดีใจมากๆที่แบบว่าน้องนุ่นมาเรียนวันแรกก็มีคนไทยเนาะแบบ มีคนไทยแบบหนูไม่รู้จักอะไรก็แบบเขาก็คอยช่วยคอยบอกอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจก็ขอบคุณมากๆนะ ก็ดีใจอะไรที่ได้รู้จัก
อะไรกันเนาะ
ชื่ออะไรนะชื่อ
ชื่ออ้ำ
อ้ำตอนบอกชื่อแป้ง
ไม่เขาชื่ออ้ำ
อ๋อชื่ออ้ำโอเคชื่ออ้ำน้องอ้ำโอเค แล้วตอนนี้จะกลับยังไงอ่ะ
เขาขับมอเตอร์ไซค์มา
อ๋อขับมอเตอร์ไซค์มาโอ้แว้นเด็กแว้นด้วย กลับไปเอ้ามีงานไปกลับไปแล้วต้องไปทำงานไหมหรือว่าไม่ทำ
ไม่อยู่บ้าน
อ๋ออยู่บ้าน บ้านอยู่แถวใกล้ๆนี่เนาะ อ๋อ
ตรงนวมินทร์บางทีก็อยู่ลาดพร้าว101
อ๋อ
แล้วแต่
ขนาดแบบพี่ๆทุกคนในเนี้ยมันจะห้องเราอ่ะมันจะมีคนจีนด้วยเนาะมีคนจีนไหม
เขาเขาพูดได้เฉยๆเขาไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ เขาพูดได้ก็คือแบบว่า ห้องเราอ่ะมีคนจีนแล้วก็คนอะไรเห็นพูดกันอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่ทุกคนแต่ว่า เยอะมากจนเต็มห้องอ่ะ
ใช่
เยอะมากคือแบบ
ยังไม่เนี่ย ยัง
ถ้าแบบว่า ประถมกับมัธยมเรียนด้วยกันอะประ
ใช่เขาเรียนรวมๆกันไปเลยแล้วพอนี้สมมติถ้าไปเรียนมปลายเขาก็น่าจะเรียนแยกมั้ง
อ๋อ อ๋อ ประถมกับมัธยมก็คือเรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะหรือเรียนในห้องเดียวกันก็คือในห้องเดียวกัน
อยู่ห้องเดียวกัน ใช่ แต่ว่าบางทีสมมติถ้าดูเราไปทำกิจกรรมดูเราไม่ได้ทำที่เราไปทำอีก ที่หนึ่งแต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ
เวลาสอบก็ไปสอบที่นั่นแต่ว่าเวลาเรียนมาเรียนที่นี่
อ๋อ ก็จะประมาณนี้เนาะ
ใช่
เรื่องแบบทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้เนาะก็พอเข้าใจอยู่แบบว่า เราต้องแบบหาเวลาว่างถ้าเขามีโครงการอะไรมา
ใช่
ครูเนี่ยครูส่งมาในไลน์แล้วเราก็ไปทำกิจกรรมใช่ไหม
ใช่ใช่
กิจกรรมก็คือเราจะได้ไปทำนั่นทำนี่
ใช่แล้วก็เพื่อเก็บอะไรวะกพช
เก็บ อ๋อบวส
ให้ครบ200 ชั่วโมง
อ๋อคะแนนแต่ส่วนมากเขาจะทำวันไหนอ่ะ
แล้วแต่ครูจะส่งมา
อ๋อ
บางทีเขาก็จะให้ไปทำแบบบางทีก็บริจาคเลือดบ้างหรือว่า
อุ๊ย
มันแล้วแต่เราว่าดูเราลงชื่อก็ได้
อ๋อครูเข็มอ่ะไม่จักเลือก
มันโอ้ดูเขาดูตอนนั้นดูเขาก็ไม่ได้ไปเจาะ
อ๋อ
บางทีก็จะมีแบบไปช่วยงานแบบเวลาเขาแจกของเด็กให้เด็ก
อ๋ออุ๊ย
ตามชุมชน
อ๋อแบบนี้เองก็น่าสนุกดีเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
น่าสนุกคือเห็นครูว่าไปต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นบ้างกิจกรรม
อันนั้นไปทำไปเข้าค่าย
อ๋อเข้าค่ายปี
แต่ส่วนอาทิตย์หน้าก็ไหว้ครูทำพานไหว้ครู
อ๋ออาทิตย์หน้าเราก็มาไหมอ่ะ
มา
อ๋อมา
เรามาวันอาทิตย์ไง
วันอาทิตย์นี้
อาทิตย์หน้า
ไหว้ครูอาทิตย์หน้าอ๋ออาทิตย์หน้าก็คือมาไหว้ครู
ใช่อาทิตย์หน้าเขาทำพานไหว้ครูกัน
แบบ ไหว้ครูนี่คือยังไงอ่ะแบบ มันสำคัญมากไหมกับคนไทย
สำคัญ สำคัญมากเพราะว่าวันนั้นจะเป็นวันครูแห่งชาติเลย
อ๋อก็เหมือนประเทศลาวเนาะที่แบบเป็นวันครูแห่งชาติก็เลยไหว้ครูแต่ว่าประเทศไทยอ่ะมันจะเป็นวันอะไรอ่ะ อาทิตย์หน้าก็วันที่20ใช่ไหมดูก่อน วันที่ 7วันที่ 10วันที่ 7 ตุลาเนาะถ้าประเทศเราอ่ะก็คือเป็นวันครูแห่งชาติแต่ว่าที่ประเทศไทยเขาต้องทำทุกโรงเรียนเนี่ย
ทำทุกโรงเรียน
อาทิตย์หน้านี่นะ
ใช่
วันที่ 25
ใช่
ทำทุกโรงเรียนเลยอ๋อ
มันเป็นวันครูใช่ทุกโรงเรียน
อ๋อแบบนี้นี่เองก็ เพิ่งรู้ว่าวันที่ 25ของเดือนพฤษภาจะเป็นวันไหว้ครูของประเทศไทย โห โรงเรียนใหญ่เนาะ
ใช่อันนี้ดูอันนี้มันเป็นสถาบันแต่ว่า มันจะต่างกับโรงเรียนที่เราเรียนแบบ ปกติ
อ๋อ
มันต่างกัน
เอาต่างกันยังไง
สม ต่างกันมากเพราะว่าโรงเรียนนั้นมันจะมีแบบพวกสนามบอล แบบพวก ห้องพยาบาลครูเพื่อนเขาดูนะเขาจะเดินอยู่ตลอดเวลาแต่อันนี้มันเงียบ
อ๋อ
แล้วอันนั้นอ่ะเด็กจะเยอะกว่านี้อันนั้นเด็กประมาณ2,000กว่าคน
โห
ทั้งโรงเรียน จะมียันม.1ถึงม.6แล้วก็จะมีประมาณทับหนึ่งถึงแบบทับ10บางชั้นก็ทับหนึ่งถึงทับเก้า
อ๋อ
เด็กก็ เป็นพัน ครูก็อีกหลายร้อยคน
อ๋อ เนาะมันก็ต่างกันแต่แบบจำนวนคนเยอะกับจำนวนคนน้อยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ อันนี้คือจะเงียบมากก็คือแบบมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ใช่ไหม
เงียบเงียบ ใช่ ไม่ค่อยวุ่นวายด้วย
อ๋อใช่ใช่ ไปเราเดินก้าวกันบอก ดู
เดือดร้อนละ
แดดร้อนแล้วพี่ๆทุกคนอะไรก็ไม่รู้มดเนาะ
ไม่มี
อืม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะได้เจอกันอีกละ
ใช่
นั่งวินไหนอะมอไซค์เดี๋ยวไปส่งที่มอไซค์แล้วก็เดินมาเดี๋ยวเราจะเรียกโบ๊ทกลับ
เอ็งนั่งเอ็งไปตรงไหน ตรงทางดูวัดสดูสามัคคีธรรมปะ
ไปนั่นลาดพร้าวข้างหลัง จะเดินไป พี่ทุกคนก็คือหนูจะไปส่งเพื่อนนะคะก็จะกลับแล้วเพราะว่า เราต้องมีภารกิจไปทำอีกอะ ทุกคนต้องมีเวลาไปทำเนาะก็เข้าใจเนาะเข้าใจสถานที่แล้วก็เข้าใจคนไทยแล้วก็ขอบคุณแผ่นดินไทยเนาะที่เปิดโอกาสให้แบบคนที่แบบว่าไม่ได้เรียนแล้วมาเรียนแบบนี้ก็ขอบคุณมากๆคือว่าแบบโชคดีมากๆที่ได้มาที่ประเทศไทย เดี๋ยวลาคลิปก่อน หันกล้อง
ลาดพร้าว
พี่ๆทุกคนคลิปนี้น้องนุ่นกับเพื่อนก็จะกลับจะจบไปเพียงเท่านี้เด้อแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้น้องนุ่นด้วยนะคะแล้วก็ฝากสนับสนุนน้องนุ่นด้วยกันโบกดคำโฆษณาเด้อจ้าไปละเด้อสบายดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ